ข่าวจาก
เซียนข่าว
ร่วมค้นหาเซียนข่าวโดย GNET Mobile Phone มั่นใจสบายใจประทับใจ แว่นท็อปเจริญ ยาสีฟันโซเซนซิทีฟใหญ่แค่ไหนก็โหลดได้หมด ทรีบรอดแบนด์ 10 เมก
กลับเข้าสู่รายการเซียนข่าวนะคะ ในรอบนี้รอบแจ็คพอตแล้วกับ 9 คำถามคว้า 100,000 บาทนะคะ ถ้าตุ้ยตอบได้ทั้ง 9 ข้อ 100,000 บาท รับกลับบ้านไปเลย ถ้าเกิดตอบผิดข้อใดข้อหนึ่งคือแจ็คพอตไม่แตกแต่ว่าสะสมเงินรางวัลไปได้เรื่อยๆ
อ่ะ อืม
แต่ละข้อเนี่ยนะคะจะมีเงินรางวัลซ่อนอยู่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ข้อละ 2,000 บาท ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 ข้อละ 5,000 บาท ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 ข้อละ 10,000 บาท เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเซียนข่าวของเราวันนี้คุณตุ้ย พร้อมนะ
พร้อมครับ
เริ่มเลยค่ะเชิญค่ะ มีเวลาแต่ละข้อนะคะให้คิดข้อละ 5 วินาที พร้อมแล้ว เริ่มข้อที่ 1 การแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 ทำให้พืชสมุนไพรหลายชนิดที่มีสรรพคุณต้านไวรัส มีผู้ขอจดสิทธิบัตรกันเป็นจำนวนมากทั้งไทยและต่างประเทศ เข้าข่าว พืชสมุนไพรชนิดใดที่มีคนขอจดสิทธิบัตรมากที่สุด ข้อที่ 1 หนุมานประสานกาย ข้อที่ 2 ฟ้าทลายโจร ข้อที่ 3 เสลดพังพร
ฟ้าทลายโจรครับ
ทันข่าวค่ะ เริ่มมาได้ดีนะคะ ขอให้ได้ 100,000บาท
ผมเกรงมากนะครับคุณจะกดดันผมทำไมครับคุณนุ้ยครับ
ข้อที่ 2 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดทำโครงการชื่อ Come to Thailand Let's Take a Break เพื่อชักชวนชาวต่างชาติท่องเที่ยวเมืองไทยกันให้คึกคัก เข้าข่าว ใครคือพรีเซนเตอร์ของโครงการที่ว่านี้ ข้อที่ 1 คุณธงชัยแม็กอินไตข้อที่ 2 คุณนิชคุณหรเวชกุล ข้อที่ 3 คุณนิโคเทริโอ
ธงชัยแม็กอินไตครับ
ข้อนี้ ตก ไม่เป็นไรนะคะ แจ็คพอตไม่แตกแต่ว่าเก็บเงินรางวัลให้ได้มากที่สุดนะคะ ข้อที่ 3 ยังอยู่ที่ข้อละ 2,000 บาทนะคะ หลังจากมีผู้เสนอชื่อต่างๆ กว่า 30,000 ชื่อให้กับลูกของพังทองดี ช้างไทยที่สวนสัตว์ทารองกาในนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ในที่สุดก็ตัดสินกันเรียบร้อยแล้ว เข้าข่าว ชื่อใดที่ถูกเลือกเป็นชื่อลูกช้างที่ออสเตรเลีย ข้อที่ 1 ลูกแก้ว ข้อที่ 2 ลูกช้าง ข้อที่ 3 ลูกชาย
ลูกแก้วครับ
ตก เริ่มเข้าข้อละ
ตกข่าวจริงๆนะ
5,000 บาทแล้วนะคะข้อที่
มา
4 เพื่อให้สมศักดิ์ศรีที่สังกัดลีกสูงสุดคือไทยพรีเมียร์ลีกสโมสรในส่วนภูมิภาคแห่งหนึ่ง ได้ทาบทามปิยพงษ์ผิวอ่อนหรือเดอะตุ๊กมาช่วยสร้างสีสันให้กับกองเชียร์เข้าข่าว สโมสรในส่วนภูมิภาคดังกล่าวคือสโมสรใดข้อที่ 1 นครปฐม ข้อที่ 2 ชลบุรี ข้อที่ 3 สมุทรสงคราม
ชลบุรีครับ
ตก
บ้านพ่อผมเองนครปฐม
ไม่เป็นไร ข้อที่ 5 ยังอยู่ที่ข้อละ 5,000 บาท โอเซลทามิเวียเป็นชื่อสามัญของยาต้านไวรัสไข้หวัดนกและไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 ขณะที่ชื่อทางการค้าที่ทั่วโลกรู้จักคือทามิฟลูเข้าข่าวยาทามิฟลูเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทใดข้อที่ 1 เชริงเยอรมันข้อที่ 2 ไฟเซอร์สหรัฐอเมริกาข้อที่ 3 โรสสวิตเซอร์แลนด์
เชอริงเยอรมันครับ
ตกข่าวค่ะ
<laughs> แฮตทริก
ข้อที่ 6 เมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลกัมพูชาได้ให้สัมปทานการสำรวจขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติบริเวณอ่าวไทยซึ่งส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ไทยและกัมพูชาต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของเข้าข่าวรัฐบาลกัมพูชาให้สัมปทานดังกล่าวกับบริษัทน้ำมันของชาติใดข้อที่ 1 สหรัฐอเมริกาข้อที่ 2 สิงคโปร์ข้อที่ 3 ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับ
ท่านข่าวค่ะ
เอาเด้
เอาล่ะ เริ่มมาแล้วค่ะ ข้อที่ 7 ข้อละ 10,000 บาทธนาคารพาณิชย์ของไทยมีสาขาในประเทศลาวมานานแล้วล่าสุดนี้ธนาคารพาณิชย์ของลาวประสงค์จะเข้ามาตั้งสาขาในไทยบ้างเข้าข่าวธนาคารพาณิชย์ของลาวที่ขอตั้งสาขาในไทยเป็นแห่งแรกคือข้อที่ 1 ธนาคารพงสวรรค์ข้อที่ 2 ธนาคารเวียงจันทร์พาณิชย์ข้อที่ 3 ธนาคารล้านช้าง
ธนาคารล้านช้างครับ
ตก ข้อที่ 8 คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมหรือกต.มีมติแต่งตั้งประธานศาลฎีกาคนใหม่แทนนายวิรัต ริมวิชัยซึ่งจะเกษียณอายุในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้เข้าข่าวกต.มีมติเลือกใครเป็นประธานศาลฎีกาคนใหม่ข้อที่ 1 นายสบโชคสุขารมข้อที่ 2 นายมงคลทับเที่ยงข้อที่ 3 นายปัญญาสุทธิบดี
นายศพโชคสุขารม
ข้อนี้ ท่านข่าวค่ะ
เอา
ข้อสุดท้าย 10,000 สุดท้ายขอให้ได้ในข้อที่ 9 นะคะข้อที่ 9 อาศัยอำนาจตามพรบธุรกิจสถาบันการเงินพุทธศักราช 2551 ล่าสุดนี้ได้กำหนดให้การแต่งตั้งกรรมการและผู้บริหารระดับสูงของธนาคารต้องได้รับความเห็นชอบจากธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนเข้าข่าวระเบียบนี้ครอบคลุมตั้งแต่ตำแหน่งใดขึ้นไปข้อที่ 1 ผู้อำนวยการฝ่ายข้อที่ 2 ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการข้อที่ 3 รองกรรมการผู้จัดการ
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการครับ
ข้อนี้นั้น ท่านข่าวค่ะ โอ้เชิญทางนี้เลยค่ะ